ชื่นใจไหม
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับว่ายังไงสุดหล่อไปอยู่บ้านคุณยายสนุกไหมลูก
สนุกครับยายพาไปเก็บมะม่วงในสวนด้วยครับพ่อครับเมื่อวานผมเรียนออนไลน์คุณครูที่โรงเรียนให้การบ้านมาด้วยครับเขียนเรียงความเรื่องนายหลวงในดวงใจครับพ่อพ่อครับนายหลวงทำอะไรเพื่อเราบ้างเหรอครับ
พ่อเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะ เอาเรื่องแรกนะก็อย่างเช่นแม่น้ำลำคลองเมื่อก่อนเนี่ยในคลองต่างๆในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเน่าเสียมีขยะมีบ้านเรือนลุกล้ำลำคลองทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ดีเลยส่งผลให้การระบายน้ำมันล่าช้าเกิดน้ำท่วมขัง ในหลวงของเราพระองค์ทรงเห็นถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นจึงมีพระราชดำรัสให้มีการพัฒนาคูคลองต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยจิตอาสาพระราชทานหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาชนก็ร่วมกันพัฒนาคูคลองต่างๆทั้งคลองหลอด คลองพดุงกรุงเกษม คลองแสนแสบ คลองบางลำพูด้วยนะครับลูก แล้วแทบไม่น่าเชื่อเลยนะลูกวันนี้คลองสวยสดงดงามมากเลยนะในหลวงท่านพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการป้องกันมากกว่าการแก้ไขปัญหาโดยทรงตระหนักว่าคลองแต่ละคลองมีอายุมายาวนานอยู่คู่กับกรุงเทพมหานครใช้เป็นทางสัญจรทางน้ำให้ระบายน้ำให้กรุงเทพนี่คล่องตัวมากขึ้นและนอกจากประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองจะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ยังสร้างเศรษฐกิจในพื้นที่นั้นๆคลองสวยๆเนี่ยก็ยังเป็นประโยชน์ในเรื่องการท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับลูก ต้นรู้ไหมว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ทรงงานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการต่างๆนานาทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนของพระองค์เองนี่แหละ
ครับพ่อผมจะไปเขียนเรียงความเรื่องนายหลวงจากใจของพ่อนะครับ
ดีมากเลยลูกทำให้เต็มที่เลยนะต้นนะ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10มีพระราชดำริ สืบสานรักษาและต่อยอด ซึ่งให้หน่วยงานภาครัฐเข้าไปปฏิบัติ ในการต่อยอดของเราอาจจะเป็นจริงได้ในสมัยนี้ เราหวังว่า คำว่าเวนิสตะวันออกของประเทศไทยที่เคยได้มาเนี่ย มันจะกลับคืนมา
ร่วมถวายความจงรักภักดีโดยกระทรวงมหาดไทย